ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน ระบุในวันอาทิตย์ว่ารัฐบาลกรุงเคียฟพร้อมที่จะส่งตัวทหารเกาหลีเหนือคืนให้กับคิมจองอึนผู้นำรัฐบาลเปียงยาง หากโสมแดงสามารถจัดการการแลกเปลี่ยนตัวประกันชาวยูเครนที่รัสเซียจับกุมไปได้ครับ ผู้นำยูเครนระบุเมื่อวันเสาร์นะครับว่ายูเครนได้จับกุมทหารเกาหลีเหนือ สี่ นายในแคว้นเคิร์สก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ยูเครนได้ประกาศการจับเป็นทหารเกาหลีเหนือนับตั้งแต่ทหารของรัฐบาลเปียงยางเข้ามาเกี่ยวพันในสงครามรัสเซียยูเครนที่ดำเนินมาเกือบ สาม ปีนี้ ยูเครนและชาติตะวันตกประเมินว่ามีทหารเกาหลีเหนือราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นายที่ถูกส่งไปยังแคว้นเคิร์สกเพื่อช่วยสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับรัสเซีย โดยที่รัฐบาลมอสโกไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธการมีอยู่ของทหารเกาหลีเหนือในสงครามนี้ครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุด้วยว่ากองทัพรัสเซียและเกาหลีเหนือสูญเสียครั้งใหญ่และว่ายูเครนพร้อมที่จะส่งตัวทหารของคิมจองอึนหากเขาสามารถจัดการแลกเปลี่ยนนักรบของเราที่ถูกจับกุมในรัสเซียได้ และได้โพสต์วิดีโอสั้น ซึ่งแสดงให้เห็นการสอบสวนชายสองคนที่แสดงตัวว่าเป็นทหารเกาหลีเหนือ โดยหนึ่งในนั้นนอนอยู่บนเตียงและมีผ้าพันแผลที่มือ ส่วนอีกคนนั่งอยู่โดยมีผ้าปิดแผลที่บริเวณกราม โดยทหารรายหนึ่งในนั้นได้กล่าวผ่านล่ามว่าเขาไม่รู้ว่ากำลังต่อสู้อยู่กับยูเครน และว่ามีคนบอกพวกเขาว่ากำลังมาฝึกซ้อมรบเท่านั้น โดยที่พวกเขาหลบซ่อนตัวระหว่างการสู้รบ และถูกพบตัวในอีก สองถึงสาม วันหลังจากนั้น และบอกด้วยว่าหากมีคำสั่งให้ส่งตัวกลับเกาหลีเหนือ เขาก็พร้อมจะกลับไป แต่ก็พร้อมที่จะอยู่ในยูเครน หากได้รับโอกาสนั้นครับ ทั้งนี้รอยเตอร์ก็ไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของวิดีโอที่ผู้นำยูเครนนำมาเผยแพร่ได้ครับคุณนิติการ